เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่บอสโจต้องออกมาเว้าเลยนะครับ เพราะว่ามันมีคอมเมนต์นะครับ เพิ่นบอกซื่อนะครับ ผู้ใดคอมเมนต์ไป คอมเมนต์นะครับ บอกว่าเป็นหยังคือดันแต่อุ๋งอิ๋งคักแท้ คนในวงก็มีหลายคนเนาะครับ บอสโจได้มาต่อกลับนะครับ อันนี้ก็มันก็คงสิแม่นความจริงที่บอสโจต้องเว้านะครับ กะดันสุคนอยู่เด้ครับ บ่แม่นว่าดันแต่ผู้เดียว แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันมีนะครับ บอสโจนะครับบอกว่าบ่ได้ใช้ใบไม้จ่ายเด้ครับ หลายคนนะครับที่ดันก็มีนะครับ บ่ว่าสิเพลงมานะก็เพิ่งปล่อยไป หรือว่าเพลงของอ๋อมแอมนะครับเพิ่งปล่อยไป เพลงทุกเพลงนะครับ มันย่อมมีค่าใช้จ่ายเป็นธรรมดา ผู้เขียนเพลงครับ ดนตรี หรือว่าถ่ายมิวสิกครับ มันมีค่าใช้จ่ายหลายแนว บ่ฮู้บ่ครับ บ่ว่าสิมีเกี่ยวกับชุดเสื้อผ้าหน้าแพรการแต่งกายอย่างหลายๆอย่างนะครับ มันต้องเซาครับใช้เงินกันทั้งนั้น บอสโจนะครับบอกว่าหมดเพิ่นก็หมดเป็นล้านแล้วครับ จนบอสโจนะครับบอกว่าเจ้าสิดันผู้ใดเจ้าเอาเงินมาสนับสนุนเลยอ้าวเพิ่นสิซอยในวงในคณะนะครับ มันบ่แม่นว่าบ่ได้ทุ่มทุนนะครับ ทุ่มทุนบักหลายเด้อครับ เด้อต้องเข้าใจครับศิลปินแต่ละคนนี่ ต้องทุ่มกี่คนครับ มันบ่แม่นน้อยๆเด้อครับ เพลงหนึ่งผู้เขียนบ่แม่นว่าบ่ได้ซื้อเพลงเลยครับ เพลงก็ต้องซื้อนะครับ เรามาเรียบเรียงแล้วก็ทำนองดนตรีอีก มาเข้าห้องอัดอีก หลายแนวนะครับ คิดว่าเพิ่นเฮ็ดฟรีเฮ็ดเอาบุญบ่ครับ มันบ่แม่นนะครับ ต้องเข้าใจ โปรโมทเพิ่นโปรโมทได้เบิดล่ะครับ อย่างที่เห็นล่ะครับ โปรโมทได้หลายคน ถ้ามันบ่ดังเฮ็ดจั่งไดครับ น้องอุ๋งอิ๋งน่ะก็ถือว่าประสบความสำเร็จไงครับ ต้องเข้าใจเด้อครับ หลายคนบ่ครับ ที่มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ได้ออกอัลบั้มเนี่ยครับ ออกซิงเกิลนี่เอ้า เจ้าลองนับเบิ่งติครับ มีไผแหน่บ่ว่าสิเป็นตั้งแต่นางเอกก้อยเก่าเนาะครับ มาน้องอุ๋งอิ๋งมานะ หรือว่าอ๋อมแอม แล้วก็หลายๆคนครับ ที่สิออกอีกก็มี มันบ่แม่นว่าเพลงเดียวเฮ็ดมื้อเดียวแล้วเด้อครับ ต้องเข้าใจครับ ต้องคัดสรรเพลงที่ให้มันเหมาะสมกับศิลปินเนี่ยที่สิร้องครับ บ่แม่นว่าสิเอาเพลงอิหยังมาก็ร้องได้ มันบ่แม่น สิ่งนี้ต้องต้องคิดนะครับเฮ็ดหยังมึงก็ต้องคิดให้รอบคอบ ว่าเพลงนี้มันสิตีตลาดได้บ่จั่งซี้นะครับ ถ้าเมื่อมันจั่งซี้แล้ว มันร้องติดหูคน คนก็เอาไปร้องนะครับ นั่นล่ะครับ มันแฮงสิให้ดันให้ดัง ช่อง YouTube ตัวเจ้าของก็ดัง คนก็รู้จักหลายๆขึ้น การจ้างงานก็มีบ่ว่าสิเป็นการไปร้องอยู่ผับอยู่หยังก็ตามเนาะครับเนาะ ยิ่งบอสโจเพิ่นบ่ได้เก็บลิขสิทธิ์กับผู้ใด นี่แฮงเป็นสิ่งที่ดีครับ หายากเลยครับ บอกเลยว่า ผู้ใดมันบ่ค่อยแฟร์ดอกครับ เพราะว่าทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายเบิดนะครับเนาะ นี่แหละครับ อยากให้ฮู้นะครับว่าก่อนสิคอมเมนต์น่ะ มันต้องคิดก่อนนะครับเนาะ เป็นหยังจั่งสิบ่เข้าใจ เอฟ ซี เพิ่นเข้าใจเบิดล่ะครับ สิให้ดันผู้ใดอีกครับ นั่นล่ะครับ เจ้ามีเงินเจ้าไปซอยเพิ่นเลยครับ เป็นสปอนเซอร์ให้เลยครับ มีเป็นล้านก็ไปเลยครับ แฮงตอนนี้แฮงสิมีโปรเจกต์ใหม่ๆออกมานะครับ มีมีตติ้งกับแฟนคลับหรือว่า เอฟ ซี บอสโจก็ได้เว้านะครับในไลฟ์สดนะครับว่าสิเออเฮ็ดอยู่เมืองทองธานีบ่แต่ว่าค่าเช่านะครับเป็นล้านนะครับเพิ่นที่บอกมานะครับได้ยินว่าจังซั่นหรือว่าสิเอาอยู่ปอกุ้งเผาหม้องใดก็ได้ครับ ขอให้ไปแล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี ไปนะครับ ไปอยู่นำกันเพิ่นก็มีโปรเจกต์อิหยังใหม่ๆเนาะครับสิมาเว้าแบบ คือคุยกันแบบครอบครัวว่าจังซี่เนาะครับเนาะอันนี้แฮงดีเด้อครับเด้อแฮงสิเป็นกันเองแล้วก็เพลงใหม่ก็บ่โดนของอีหล่าใกล้ออกแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งแล้วครับ จังเพลงนี่แหละครับรอต่อไปนี่เวินเวินนี่หยังพุ่นล่ะครับหลายแนวบ่ว่าสิเป็นผู้บ่าวผู้แหลกอีหยังโอ้ยของท่านทนายเอเนาะครับเนาะมีแต่เพลงมีคุณภาพ เดี๋ยวเบิ่งโลดครับว่าสิมีอีหยังใหม่ๆออกมาอีกบ่ครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเพิ่นเฮ็ดใหม่ไปเรื่อยนะครับ ปรับปรุงไปเรื่อยทุกอย่างสู่แนวบ่ว่าสิเป็นเสดิร์ดแบนด์หรือว่าอิหยังหลายๆแนวเฮ็ดแนวใหม่มาให้สู่พี่สู่น้องได้เบิ่งล่ะครับ แต่ว่าอย่างที่ว่าล่ะครับ มันมีคนฮักคนซังเป็นธรรมดา คนคอมเมนต์แบบนี้ก็คงสิบ่ฮู้ดอกว่าเป็นหยังจั่งดัน ถ้าเจ้าอยากดันเจ้าพูดดันพุ่นครับ สาวลาวพุ่นครับ หอบฝันข้ามโขงพุ่นครับ ตอนนี้หอบผ้าข้ามโขงเรียบร้อยแล้ว เจ้าต้องไปดันจั่งซั้นบ่เกิดปัญหาบ่ครับ นั่นล่ะครับ การสิดันไผต้องเบิ่งนะครับบ่แม่นว่าคิดสิดันจั่งซั้นจั่งซี้แล้วก็มันจบมันบ่แม่นทุกอย่างต้องมีการวางแผนให้มันเป็นอ่าระเบียบรอบคอบบ่ซั้นบ่ได้ดอกครับบ่ซั้นก็มีแต่สิเจ๊งพู้นสิเฮ็ดจั่งใดล่ะครับบัดนี้สิเอาเพลงนี้ไปร้องมันจั่งใดล่ะหอบฝันข้ามโขงมาโอ้ยจักสิว่าจั่งใดเนาะครับเนาะมาลงไสบาดนี้ มาลงเถียงนาบ่มันบ่แม่นแล้วครับตอนนี้ ผิวปากผุยๆสิไปออกอัลบั้มชุดใหม่ฟังพุ่นแล้วครับ ตอนนี้พร้อมแล้วครับ เดี๋ยวก็เฮ็ดเรือนใหม่แล้วครับพออยู่ตัวแล้วครับ ก็มีประเด็นกับช่างแต่งหน้าโอ้ยหลายแนวครับปัญหาหลายๆแนวเนี่ยมันอยู่ในองค์กรนะครับมาเว้าเบิดมันก็บ่แม่นเพราะว่าคนที่บ่ถือกันแล้วมันสิเฮ็ดจั่งใดล่ะครับมันก็มีประเด็นอยู่แล้วเนาะก็จั่งว่าล่ะครับเอ้าก็แก้ไปจั่งที่มีปัญหาอยู่แล้วครับเพราะว่าจั่งใดก็บ่กลับมาดอกครับก็บ่กล้าแน่นอนครับกลับมาเหยียบฝั่งไทยสิมาเฮ็ดจั่งใดล่ะครับผู้ใดสิไปรับก็รับโลดครับหรือว่าผู้ใดมักก็ต้องหอบผ้าหอบผ่อนไปฟังพุ่นล่ะครับทางพุ่นล่ะหรือว่าไปเข้ากับค่ายเพลงไหนก็อันนั้นก็แล้วแต่เนาะครับเนาะมันเพิ่นมีเส้นทางของเพิ่นไปเนาะครับเนาะเพิ่นมีสตอรี่ของเพิ่นเริ่มแต่ย่างข้ามโขงมาล่ะครับแปดกิโลนะครับกว่าสิมาฮอดเออมาเฮ็ดตามความฝันนี่ล่ะครับต้องไปดันเด้อครับเด้อผู้ใดอยากดันก็ซอยกันดันแล้วแต่ความมักความชอบของไผหรอกครับมันว่ากันบ่ได้เนาะความมักพวกนี้อย่างบางในกลุ่มเพิ่นก็ยังดันที่เก่ามีผู้สิอยากไปอยู่เด้อครับเนาะก็ไปฟังเด้อครับเด้อตอนนี้ก็คงสิอัลบั้มชุดใหม่ก็ซอยกันครับผู้ใดอยากดันป๋าดันนะครับผู้มันก็มีอยู่แล้วล่ะครับว่ากันไปครับแต่ว่าผู้ใดบ่ดันก็อยากบ่อยากเบิ่งหรือว่าอยากผ่านอันนี้ก็อยู่ที่ของไผของมันเนาะครับจิตใจไผจิตใจมันว่ากันไปครับอย่างที่เมื่อวานเนาะครับเนาะเว้าเพิ่ง เอ็ม วี ที่ถ่ายทำเนาะครับเนาะโอ้ถือว่าน้องก็แต่งชุดได้งามเนาะครับบางคนก็ไปเปรียบเทียบไปว่าคล้ายๆแม่ฮันนี่เนาะครับเนาะเอออันนั้นมันก็สิมีส่วนในข้างในหรือว่าหยังเนาะครับแนวเฮามองบ่เห็นเนาะผู้ใดเชื่อก็เชื่อผู้ใดบ่เชื่อก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปล่ะครับเรื่องนี้มันอยู่ที่จิตใจเฮาดอกบ่มีผู้ใดบังคับเฮาได้ดอกครับความเชื่อความศรัทธาของไผของมันเนาะครับเนาะ